ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้สดใส
เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน กับรายการร่วมสร้างประเทศไทย โดยทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา คือบ้านของเราที่สวยงาม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ร่วมสร้างประเทศไทย ทาง สวท.สุพรรณบุรี FM หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยมีดิฉันจันทร์เพ็ญวงจันทร์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับในช่วงแรกของรายการนะคะ ขอนำทุกท่านไปติดตามผลงานรัฐบาลที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์กันก่อนค่ะ ในช่วงไทยคู่ฟ้าพอดคาสต์ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไทยคู่ฟ้าพอดคาสต์กับผมอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการกำหนดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงซึ่งก็จะมีทั้งสิ้น ยี่สิบสาม สถานีก็จะมีการกำหนดอัตราค่าโดยสารเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท แล้วก็อัตราค่าโดยสารสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท แล้วนอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์ให้ครอบคลุมการให้ส่วนลดการเปลี่ยนถ่ายระบบแก่ผู้โดยสารโดยรถไฟสายสีเหลืองเนี่ยมีสถานีเปลี่ยนถ่ายระบบกับรถไฟฟ้าสายอื่นอีกจำนวน สี่ แห่ง ยกตัวอย่างเช่นที่สถานีลาดพร้าวก็จะมีการต่อเชื่อมกับสายสีน้ำเงินที่สถานีแยกลำสาลีต่อเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีส้มที่สถานีหัวหมากต่อเชื่อมกับทางด้าน Airport Rail Link แล้วก็ที่สถานีสำโรงต่อเชื่อมกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนอกเหนือจากนั้นนะครับการเปลี่ยนถ่ายระบบรถไฟฟ้าของรฟม.ก็จะให้ผู้โดยสารได้รับส่วนลดการเปลี่ยนถ่ายระบบภายใต้การจัดเก็บค่าแรกเข้าเพียงครั้งเดียวเช่นถ้ามีการเปลี่ยนถ่ายระบบระหว่างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินของรฟม.มายังรถไฟฟ้าสายสีเหลืองซึ่งก็เป็นของรฟม.เช่นเดียวกันที่สถานีลาดพร้าวผู้โดยสารก็จะได้รับส่วนลดการเปลี่ยนถ่ายสถานีโดยไม่เสียค่าแรกเข้าแต่อย่างใดแต่หากว่าเป็นการเปลี่ยนถ่ายระบบในส่วนของรถไฟฟ้ารฟม.กับรถไฟฟ้าสายอื่นที่นอกเหนือความรับผิดชอบของรฟม.ก็จะมีการประกาศกำหนดระยะเวลาสูงสุดสำหรับการเปลี่ยนถ่ายระบบโดยที่จะเป็นจำนวนเวลานะครับอย่างเช่นภายใน สามสิบ นาทีเป็นต้นถ้ายังอยู่ในระบบและมีการเปลี่ยนถ่ายระหว่างกันก็จะไม่มีการเก็บค่าเรียกเข้าในส่วนนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีเพิ่มเติมในเรื่องของส่วนลดด้วยสำหรับสายสีเหลืองในกลุ่มบุคคลเช่นเด็กนักเรียนนักศึกษา รวมไปถึงการจัดโปรโมชั่นกิจกรรมการตลาดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วรายเดือน ตั๋วราคาพิเศษ โดยที่จะร่วมมือกับทางด้านพันธมิตร และก็สวัสดิการพนักงานต่างๆ ที่จะมีการดำเนินการในขั้นตอนต่อไป รวมถึงการสนับสนุนกิจกรรมพิเศษในช่วงเฉลิมฉลองงานพระราชพิธีเป็นต้นนะครับ โดยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็จะมีการดำเนินการอย่างเป็นทางการในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไปครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบก็คือเรื่องของการดำเนินโครงการจัดสร้างสวนป่าเบญจกิติที่บริเวณเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร ซึ่งในเรื่องนี้ทางคณะรัฐมนตรีได้เคยมีมติเห็นชอบในการที่จะย้ายโรงงานยาสูบทั้งหมดไปอยู่ส่วนภูมิภาค แล้วก็ให้มีการพัฒนาพื้นที่เดิมเป็นสวนสาธารณะสวนสุขภาพ แล้วก็การออกกำลังกายโดยมอบให้ทางด้านกระทรวงการคลังเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ ทั้งนี้ในส่วนของกระทรวงการคลังก็ได้กำหนดพัฒนาพื้นที่ของโรงงานยาสูบเดิมเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงพระราชทานชื่อสวนสาธารณะดังกล่าวว่าเบญจกิติ ซึ่งในปัจจุบันได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของการก่อสร้างระยะที่หนึ่งคือการจัดสร้างสวนน้ำ แล้วก็ในส่วนที่สองคือการจัดสร้างสวนป่า ซึ่งทั้งหมดได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แล้วในขณะนี้ทางกรมธนารักษ์เองก็ได้ดำเนินการจัดพิธีเปิดสวนป่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นอกเหนือจากนั้นในส่วนนี้ก็คือทางรัฐบาลได้ส่งมอบให้กับทางด้านกรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบสวนป่าเบญจกิติต่อไปจากนี้ครับ เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการไปเปิดตัวแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี หรือว่าไทยดี ซึ่งดำเนินการโดยกระทรวงมหาดไทย ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็จะเป็นการแสดงบัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชันได้ทันที เป็นการยกระดับการให้บริการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล เพื่อประโยชน์ในการทำธุรกรรม และก็การอำนวยความสะดวก การให้บริการภาครัฐให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งในเรื่องนี้รัฐบาลภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้มีนโยบายที่ชัดเจนในการที่จะส่งเสริมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม โดยหนึ่งในเหตุผลที่สำคัญเพื่อลดความเหลื่อมล้ำต่างๆ สร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งในเรื่องนี้นะครับได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยที่เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีหน่วยบริการประชาชนที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริการด้านทะเบียนราษฎร์ที่ประชาชนทุกคนต้องใช้ข้อมูลส่วนบุคคลในการทำธุรกรรมกับหน่วยงานทั้งของภาครัฐและภาคส่วนต่างๆ เพื่อยืนยันตัวตนและเจ้าตัวจะต้องเดินทางมาแสดงตนต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอรับบริการ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาทางด้านกระทรวงมหาดไทยก็ได้ดำเนินการพัฒนาระบบเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรร่วมกับหน่วยงานภาครัฐผ่านการให้บริการด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวแทนการใช้สำเนาเอกสารในหลายบริการของรัฐที่แต่เดิมต้องมีค่าใช้จ่ายและสิ้นเปลืองทรัพยากรกระดาษอันจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย การบริการนะครับในส่วนของแอปพลิเคชัน Thai Digital Identity หรือว่า Thai ไอ ดี ก็สามารถที่จะโหลดได้ทั้งในระบบ Google Play แล้วก็ iOS ซึ่งก็มีงานบริการประชาชนที่สำคัญที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย เช่น การยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน หรือการดูสำเนาทะเบียนบ้านฉบับดิจิทัล ผ่านทางแอปพลิเคชันดังกล่าว และก็สามารถที่จะแสดงตนทั้งในสนามบินต่างๆ หน่วยงานภาครัฐ และก็ภาคส่วนต่างๆในสังคม แทนการใช้บัตรประชาชนและเอกสารทะเบียนบ้าน โดยมีตัวอย่างหน่วยงานที่สามารถใช้บริการได้ที่ท่าอากาศยานในประเทศทุกแห่งทั่วประเทศเป็นต้นครับ ก็ขอเชิญชวนกันนะครับให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Thai Digital Identity หรือว่าไทยดีกันครับ ต่อมาเป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีมาตรการในการจะสนับสนุนการออมทางเลือกใหม่ที่ไม่ใช่ตัวเงิน ด้วยการออมในรูปแบบของการปลูกไม้ยืนต้น เช่นไม้มีค่า ห้าสิบแปด ชนิด โดยให้ปลูกบนที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์ สามารถปลูกได้ทั้งในบริเวณที่อยู่อาศัย หรือในพื้นที่เหลือที่ไม่ได้ทำการเกษตรนอกจากนั้นการออมนะครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเรื่องของการออมเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลให้การส่งเสริมมาอย่างต่อเนื่อง โดยรัฐบาลก็ได้ส่งเสริมนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของการออมด้วยการเงินแล้วก็จะส่งเสริมมาตรการการออมทางเลือกใหม่ที่ไม่ใช่ตัวเงิน แต่ใช้วิธีการออมในรูปแบบของการปลูกไม้ยืนต้นโดยรัฐบาลได้ทำการปลดล็อกกฎหมายไม่หวงห้าม และก็ในส่วนของไม้หายากเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชนิด ให้สามารถปลูกและตัดขายได้ เพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้ปลูกได้อย่างเสรี แล้วก็ได้มีมาตรการกำหนดให้ไม้มีค่า ห้าสิบแปด ชนิด สามารถใช้เป็นหลักประกันทางธุรกิจ และก็ค้ำประกันสินเชื่อได้ตามกฎหมาย ซึ่งการปลูกไม้มีค่าให้ผลตอบแทนสูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว แล้วก็การออมอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการออมทรัพย์ในรูปแบบของการเลี้ยงสัตว์ เช่นโคกระบือสุกร ไก่ปลา ซึ่งก็มีต้นทุนการเลี้ยงที่ไม่สูงมาก โดยเฉพาะการเลี้ยงโคกระบือสามารถที่จะปล่อยให้หากินตามธรรมชาติได้ แล้วก็ได้ประโยชน์ในด้านอื่นด้วย อาทิช่วยในการเตรียมพื้นที่สำหรับเพาะปลูก ช่วยกำจัดวัชพืช ใช้มูลเป็นปุ๋ย เก็บมูลไปขายได้เป็นต้น เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่ฐานะทางการเงินการคลังของไทยมีความแข็งแกร่งจากรายงานของกระทรวงการคลัง ซึ่งในเรื่องนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้เผยแพร่ผลการจัดเก็บรายได้รัฐบาลสุทธิในช่วง แปด เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งรัฐบาลจัดเก็บรายได้สูงกว่าประมาณการ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้รายงานฐานะทางการคลังของรัฐบาลด้วย ซึ่งเงินคงคลังณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกสถานะการเงินการคลังของไทยที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีเสถียรภาพโดยตัวเลขดังกล่าวสะท้อนทิศทางทางการทำงานที่ถูกต้องของรัฐบาลภายใต้นโยบายและก็วินัยทางการเงินการคลังที่เคร่งครัด รวมถึงความมุ่งมั่นเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนโยบายที่เหมาะสมตลอดมาตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดและหลังโควิด โดยยึดหลักของความมั่นคง มั่นคง และก็ยั่งยืน ต่อมาเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่มีรายงานการจัดอันดับดัชนีว่าด้วยเสรีภาพและความมั่นคงที่เรียกว่าเป็น Freedom and Prosperity Index ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสถาบัน Atlantic Council ซึ่งก็เป็นสถาบันคลังสมองในสหรัฐอเมริกา โดยไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งอันดับที่ ห้าสิบห้า จากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศทั่วโลก และก็ถือเป็นอันดับที่สามของอาเซียน รองจากสิงคโปร์ และก็มาเลเซีย สำหรับดัชนีความมั่งคั่งไทยได้ประเมินมีจากตัววัดทั้งสิ้น หก ด้าน คือด้านสุขภาพ ซึ่งไทยได้รับคะแนนสูงสุด ต่อมาเป็นเรื่องของด้านสภาพแวดล้อม ด้านสิทธิของชนกลุ่มน้อย ด้านรายได้ ด้านความไม่เท่าเทียม ด้านการศึกษา ทั้งนี้ไทยจัดอยู่ในกลุ่มที่สอง ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่มีความมั่งคั่งเป็นส่วนใหญ่ โดยการที่ไทยได้รับคะแนนด้านสุขภาพสูงนี้ก็สะท้อนชัดถึงศักยภาพของระบบสาธารณสุขไทยที่มีคุณภาพและมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำด้านการพัฒนาระบบสาธารณสุขทั้งในระดับโลกและในระดับภูมิภาค อาทิเช่นได้รับเกียรติให้เป็นประเทศต้นแบบการจัดการโควิด สิบเก้า ที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นให้เป็นที่ตั้งของสำนักงานเลขาธิการศูนย์อาเซียนด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่เป็นต้น ซึ่งการประเมินในครั้งนี้จะยิ่งเป็นการย้ำศักยภาพที่ยอดเยี่ยมและสร้างชื่อเสียงด้านสาธารณสุขของไทยในระดับสากลต่อไปครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับไทยคู่ฟ้าพอดคาสต์กับผมอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกรัฐบาลสวัสดีครับ
พ่อคะ พ่อคะ ช่วงนี้หนูได้ยินข่าวลือว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชักจูงให้แอดไลน์แล้วส่งลิงก์เว็บไซต์ปลอมหลอกให้เข้าไปเพื่อเข้าแฮกกิ้งข้อมูลส่วนบุคคล จริงไหมคะ
ใช่จ้ะลูก หนูต้องระวังนะ ท่องจำง่ายๆคือสามไม่ หนึ่ง ไม่เชื่อ ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริง ให้ติดต่อกับหน่วยงานผ่านเบอร์ที่ถูกต้อง สอง ไม่คลิก ไม่คลิกลิงก์หรือติดตั้งโปรแกรมที่ไม่น่าเชื่อถือ สาม ไม่บอก ไม่บอกข้อมูลทำธุรกรรมออนไลน์แก่ผู้อื่น ทำแค่นี้ก็เป็นการป้องกันกลโกงมิจฉาชีพที่มากับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้แล้วลูก
ขอบคุณนะคะพ่อ
สามไม่ หนึ่งไม่เชื่อ สองไม่คลิก สามไม่บอก สามวิธีง่ายๆ การรับมือเบื้องต้นเมื่อพบเจอเหตุการณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์
พี่ชาติพี่ชาติช่วยบอกฉันหน่อยสิว่าบัญชีม้าเนี่ยมันคืออะไร
อ๋อ บัญชีม้าคือการรับจ้างเปิดบัญชีธนาคาร หรือยอมให้คนอื่นเอาบัญชีเราไปใช้ หากถูกมิจฉาชีพนำไปใช้ทำธุรกรรมทางผิดกฎหมาย เช่น การโอนเงินจากการหลอกลวงต่างๆ จากการพนัน ยาเสพติด หรือการฟอกเงิน ก็จะถูกดำเนินคดีนะ
แล้วฉันจะมีวิธีป้องกันอย่างไรล่ะ
เราก็อย่าเปิดบัญชีให้กับบุคคลอื่น จะรู้จักหรือไม่รู้จักก็แล้วแต่ ไม่ให้ใครยืมบัญชี ไม่ให้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ไม่เปิดเผยชื่อและรหัสบัญชีของธนาคารออนไลน์ อย่าใช้รหัสที่เดาได้ง่าย และคอยตรวจสอบบัญชีเป็นประจำ ถ้าพบความผิดปกติให้แจ้งธนาคารทันทีเลยนะ รับจ้างเปิดบัญชีธนาคาร หรือยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีของตัวเอง หากพบการนำไปใช้ในทางผิดกฎหมาย เจ้าของบัญชีต้องถูกดำเนินคดี
ท่านผู้ฟังคะในช่วงนี้จะนำท่านผู้ฟังมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งแอปพลิเคชันเพื่อคนไทยกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อเรียกสั้นๆง่ายๆว่าแอปบอกต่อค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าในการให้บริการข้อมูลสารสนเทศการเกษตรของประเทศเลยก็ว่าได้นะคะเมื่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันบอกต่อให้เกษตรกรและผู้ที่สนใจสามารถเข้าถึงบริการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว One Stop Service ให้บริการด้วยชุดเมนูหลักครอบคลุมมากกว่า ห้าสิบ บริการ ไม่ว่าจะเป็นรับปัจจัยการผลิตฟรี เช่น สารเร่งซุปเปอร์พอดอ น้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยชีวภาพ พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ สารควบคุมแมลงศัตรูพืช วัสดุการเกษตรเป็นต้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังให้คำปรึกษาในด้านกองทุน เอฟ ที เอ กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนเป็นต้น การขอรับบริการ เช่น การตรวจรับรอง จี เอ พี อินทรีย์ทั้งพืช ปศุสัตว์ ประมง ตรวจรับรองคุณภาพต่างๆ รวมถึงบริการคำแนะนำ ร้องเรียน ร้องทุกข์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทั้งพืช ปศุสัตว์ ประมง มาตรการและก็นโยบายช่วยเหลือจากภาครัฐ ด้านการผลิต การประกันรายได้ เยียวยาเกษตรกรเป็นต้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีข้อมูลราคาสินค้าเกษตร ภาวะเศรษฐกิจการเกษตร รวมถึงพยากรณ์สภาพอากาศให้แก่เกษตรกร ได้ใช้ในการวางแผนการเพาะปลูกอีกด้วยค่ะ เกษตรกรและผู้ที่สนใจนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านระบบ Android และ iOS รวมถึงใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ได้ที่ บอกต่อ ดอท โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ส่วนสายสุขภาพห้ามพลาดเลยนะคะ กับงานวิ่งมารอกันอีกแล้วนะคะ โดยในงานนี้นะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีได้ร่วมกับศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชจัดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ เก้า สุพรรณบุรี เพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่หันมาใส่ใจกับโรคหลอดเลือดสมองที่สามารถป้องกันได้ ด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ โดยกิจกรรมกำหนดจัดในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปล่อยตัวเวลา หกนาฬิกา ที่บึงบ้านโพ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ระยะทาง ห้า กิโลเมตร ค่าสมัคร สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ รับเสื้อรับบิบกันไปเลยนะคะ สมัครง่าย แค่เข้าไปที่ Facebook แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตเฉลิมพระเกียรติสุพรรณบุรีค่ะ หรือว่าสมัครด้วยตัวคุณเองนะคะ ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสุพรรณบุรี สมัครได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หลายๆคนอาจจะบอกว่ากลัวเตรียมตัวไม่ทัน เพราะฉะนั้นทางรายการนะคะมีคำแนะนำในการออกกำลังกายสำหรับผู้ที่เริ่มต้นมาฝากกันค่ะ เพียงแค่เริ่มต้นด้วยการเดินให้ได้วันละ สามสิบ นาที หรือว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ เริ่มต้นก็ทำสักสัปดาห์ละ สาม วันก็ได้นะคะ เมื่อเริ่มอยู่ตัวแล้วนะคะ ก็จะขยับมาทำให้ได้ทุกวัน รู้หรือเปล่าคะว่า เพียงแค่เราเดินให้ได้วันละ สามสิบ นาที หรือว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็จะช่วยในการลดความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ เพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ ฝึกให้หัวใจเนี่ยลดความดันโลหิต ลำไส้ใหญ่ก็แข็งแรง การขับถ่ายคล่องตัวอารมณ์ดี ช่วยรักษารูปร่างนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาโรคต้อหิน เพราะว่าการออกกำลังกายอย่างพอเหมาะ ก็จะช่วยในการลดความดันในลูกตาเขาได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน เสริมสร้างกระดูกนะคะ แล้วก็เพิ่มความสามารถของปอดแล้วก็หัวใจได้อีกด้วยนะคะ เห็นข้อดีของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอขนาดนี้แล้ว ใครที่ยังไม่เริ่มก็เริ่มเสียตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้รายการร่วมสร้างประเทศไทยหมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจันไปทั้งทั่วกรุง เพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพเจ้ามาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรี ข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกิกไกล เสียงหนังสือพิมพ์แมวมองหมายปองเจ้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่สู่กินไอของความลาวัน ข่าวสังคมเขาชมไม่ต่างวิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้ฟังทั้งวัน กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณสวนแตงแหล่งเรารักมั่นเฝ้าคอยวันให้เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณพี่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงร่มใบ พื้นดินแหลงแห้งไรแตงเหมือนคนมองไม่ โปรดไปเป็นขวัญใจ กลับสู่ไร่เนื้อสาวสวนแตง ข่าวสังคมเขาชมไม่ต่างวิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้ฟังทั้งวัน กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณสวนแตงแหล่งเรารักมั่นเฝ้าคอยวันให้เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณที่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงร่มใบ พื้นดินแหลงแห้งไรแตงเหมือนคนมองไม่ โปรดไปเป็นขวัญใจ กลับสู่ไร่หน้าสาวสวนแตง